โอ้โห
เอาอีกข้างไหม
โอ้โห ตบหน้าซะแล้วครับ
ไม่โอ้ย
ขนาดป่วยยังถูกตบหน้าอีก
นี่กล้าตบหน้าเลยเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
เป็นผู้ชายตบพื้นไม่ได้มันเสียเกียรติ
แล้วเราจะทำยังไง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเมื่อเธอใช้มือน้อยนิด
รอเด็กสอง
ตบมาที่หน้าของฉัน เดี๋ยวฉันน่ะจะใช้จมูกโตๆตบไปที่แก้มของเธอ
นี่
มาวัดกันไหมว่าจมูกของฉันกับมือของเธอเนี่ยอันไหนมันแน่กว่ากัน
เอาสิ
เอาเหรอ
เอาสิ
เอาไง มาเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
อะไรอ่ะ
อยู่ดีก็ชวน
บูมจะทำแบบที่ลุงแกะคิดหรือเปล่าลูก
อะไรอ่ะ
คิดลามกสิ
ทะลึ่ง
ใจเย็นๆก่อนสิ
เอางี้ดีกว่าเรามาหาเสียงก่อนว่าจมูกกับมือเนี่ยอันไหนมันแน่กว่ากัน
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวจะตบให้หายป่วยเลยเดี๋ยวก่อน
ท่านผู้ชมครับพ่อจ๋าแม่จ๋าให้ใครรักน้องโบมสงสารน้องโบมให้เชียร์จมูกขอเสียงตบมือหน่อยสิครับ
โอ้โห ทั้งลานวัด
สุธิตากลับบ้านโป่งเถอะ
ไปเถอะ
ไม่ อยู่มาจะ3 ปีแล้ว มันต้องมีรักเราบ้างแหละ
สู้ อ้อนเลยอ้อนเอาแม่ ทำเสียงทำหน้าทำตาด้วย
พูดให้รู้เรื่องนะอ้อนให้รู้เรื่อง
แม่ อย่างเงี้ย เอาสิทำ
ถ้าเกิดใครเชียร์ฝ่ายน้องวิวนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ตกลงยายคนนี้เชียร์ฝ่ายไหนแน่นะ
จำได้นะ
แกตบสองฝ่ายเลยนะ
เมื่อกี้ใครตบมือน้องวิวจำได้เลย
แล้วจะทำยังไง
ลิเกเลิกจะลงมาจูบให้หมดเลยเนี่ย
แต่มึงรีบกลับ
ถ้าไม่ขอบคุณดีแล้วก็ เราได้เห็นดีแน่
ก็ได้เอาสิ
เราไม่ยอมแพ้นะ ฝ่ายเราได้เปรียบเว้ย
หยุดนะไม่จริงยิ่งยวดอย่ามา ทำอวดเย้ยยั่ว
น้องบูมหน้ากว่านะครับ
อย่ามาถูกเนื้อ ถูกตัว เราไม่ เคยกลัวตื่นเต้น
เราก็ผู้ชายธาตุเหล็ก
ไม่ใช่อะอ่อนแอ
perfect จริงจริง
วิวก็ ธาตุไฟ ใจยิง เพราะเราไม่ใช่ผู้หญิง ใจเย็น
ประเดี๋ยวจะสอน ด้วยคมจมูก
ระวังจะถูกคมมัน
แน่
ต่อยไม่ต้องดักฟัง
ประเดี๋ยวจะกอด เดี๋ยวจะ
โอ้โห มีรัดมีล็อก
โอ้โห หมายนี่คนหรืองูเหลือม
นี่ก็ไม่หลบ
ที่ล็อกก็ไม่ได้อะไรหรอก
อะไรครับ
หาหลักหาหลัก
กลัวจะล้ม กลัวตัวเองจะล้ม
เหลือขาเกี่ยวไว้ก่อน
จะกัดให้เห็น
ขอฝากรถจูบ เอาไว้ ที่ปาก
เราก็จะฝากแผลเป็น
โอ้โหโดนไปก่อนแล้ว เฮ้ยไม่ยอมให้ดึง เอาเป็นแก้มไ
เอาตบกันเองเลยเว้ย
มาด้วยกันนะ ดูที่วันนี้จะมีแรงอุ้มนางเอกหรือเปล่าครับเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ไหว กำลังเหลือเฟือ คุณนึกว่าจะเหวี่ยงลงไปข้างล่างแล้ว